บุ๊กบุฟเฟ่กลับมาอีกแล้วค่ะทุกคน
เทศกาลอ่านได้อีก ReadMoreFest
มีภาชนะแปลกๆให้ใส่ด้วยนะคะ
ขั้นตอนแรกเราก็ต้องมาลงทะเบียนตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็เช็ครอบตรงนี้ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็เดินมารับบัตรคิวตรงนี้ค่ะ
วันนี้เราเอาตะกร้าวางของนะคะ ให้เจ้าหน้าที่นะคะ เช็คว่าเราอยู่ไซส์ไหนนะคะ โอ้ ของเราเป็นไซส์ S นะคะ ใส่ได้พอดีเลย สามร้อยเก้าสิบเก้า สิบห้า นาทีนะคะ ใส่หนังสือให้เต็มนี้เลยค่ะ
เริ่มเลยค่ะหนังสือใหม่เยอะมาก
ฉันหยิบ
ไม่อั้นหยิบจุกจุกหยิบไปเลย เพราะว่าเต็มนี้ทั้งหมด สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถ้าใครอยากได้เยอะกว่านี้ก็เอาภาชนะใหญ่กว่านี้มาใส่นะคะ
แต่ว่ายกเว้นกระเป๋าแล้วก็กระเป๋าที่เป็นล้อลากนะคะ
สงวนหนึ่งท่านต่อหนึ่งสิทธิ์เท่านั้นค่ะ นี่เลยค่ะนกได้แล้ว
เอามาดูบุฟเฟ่แบบพรีเมียมบ้างนะคะ แปดเก้าเก้า อันนี้จะเป็นหนังสือแบบไฮไลท์หนังสือออกใหม่
หนังสือเยอะ
มากมีทุกแนวค่ะ อยากได้อะไรก็มาดูเอาเลยนะคะ มันแบบเยอะจริงๆ ยัดลงไปค่ะ จนเล่มสุดท้ายก็ยัดได้ค่ะ ได้มาทั้งหมดห้าเล่มจุกๆเลยค่ะ
จะสายจิตวิทยาหรือสายนิยายก็มีหมดค่ะยกเว้นสายไหม
งานเขามีวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก กุมภานะคะ เวลา สิบโมงถึง สามทุ่มที่
TheMallLifestoreBangkae จัดที่ M Grand Hall ชั้น G นะคะ
ยังไม่หมดค่ะทุกคนยังมีหนังสือที่จัดโปรโมชั่นอีกเพียบ ซื้อสี่เล่มขึ้นไปลดเลยค่ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ซื้อ หนึ่งถึงสาม เล่มลดไปเลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ ยังมีของพรีเมียมด้วยนะคะ สมาชิกเนี่ยถ้าซื้อครบ หนึ่งพันสองร้อย บาท รับไปเลยค่ะกระเป๋าผ้า New Collection อ่านเช้ายันค่ำค่ะ เดินทางก็ง่ายมากๆเลยค่ะ เพราะว่า TheMallLifestoreBangkae เนี่ยติดกับรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที เลยค่ะ ออกทางออกที่ สี่ นะคะ ถ้าใครไม่รู้จะเริ่มอ่านหมวดไหนดีลองมาตรงนี้เลยค่ะ เขาจัดอันดับไว้ให้แล้วค่ะ เลือกได้เลยค่ะว่าเราชอบประเภทไหน รีบมากันนะคะทุกคนช้าหมดอดนะคะ บ๊ายบาย